สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะคะ วันนี้เราลองมาเล่นเกมใหม่ที่เพิ่งจะลงใน สโตร์ไทยอีกหนึ่งเกมนะคะ นั่นก็คือเกม Minidayz 2 game นี้เป็นภาค 2 นะคะ ที่เป็นอีกภาคหนึ่งจาก Minidayz ที่เมื่อก่อนนะจะเป็นเกมที่เป็นเกมตะลุยนะ เป็นเกมแอคชั่นนะคะ แต่สำหรับภาคนี้เนี่ยก็จะเสริมในหมวดของระบบเกมเกี่ยวกับเกมยุทธศาสตร์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เบื้องต้นเนี่ยเกมนี้นะคะ เป็นเกมแนวกึ่งแอคชั่นกึ่งยุทธศาสตร์ ซึ่งภาพจะเป็นแบบ 2D นะคะ เริ่มต้นเกมนี้นะคะ มันเหมือนกับ เป็นฉากที่เราเครื่องบินไม่ใช่เครื่องบินสิ เป็นเฮลิคอปเตอร์ตกนะ เรามาลองเล่นกันไปดูเรื่อยๆเลยนะคะ ว่าเกมนี้ระบบคร่าวๆเนี่ยจะมีอะไรบ้าง มาแล้ว ตัวละครจะเป็นแบบ 2D นะคะ ภาพเป็นแบบ 2D เราสามารถควบคุมบังคับ การเดินได้ด้วยปุ่มแพดนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มโจมตี นี่ ต้นจะเป็นแบบนี้เราสามารถซูมภาพเข้าไปได้นิดนึงใช่ไหม เครื่องหมายแว่นขยาย แล้วก็เดินสำรวจบริเวณแถวนี้นะคะ ก็จะไปดูเรื่อยๆว่ามีทรัพยากรหลงเหลืออะไรให้ เราได้ เอามาเป็นที่แบบว่า ใช้ดำรงชีวิตอยู่ต่อไปได้ เดินสำรวจกันคร่าวๆก่อน เจอรถสีแดง1คัน ลองมาดูซิว่ารถบรรทุกนี้จะมีอะไรให้เราหยิบติดไม้ติดมือไปบ้าง อันนี้คือเขาไม่มีเจ้าของแล้วนะ คือแบบเราต้องหา สิ่งที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่รอดได้ไง เจอ อะไรเอ่ย มีดปังตอ มีดสับเนื้อ กดเก็บกันก่อนได้มาแล้ว ตอนนี้นะคะ ระบบเขาแนะนำว่าเราสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ในการโจมตีได้ จากตอนแรกเมื่อกี้เราเป็นหมัดใช่ไหม มือเปล่า นี่ ก็เปลี่ยนมาใช้มีดปังตอได้ ไหนลองดูสักหน่อยสิ ปาไม่ได้นะ ฟันได้แบบระยะใกล้ๆอย่างเดียว โอ้ พอเรากด action ไป1ทีอ่ะ มันเหมือนกับค่าพลังอาหารของเราจะลดลงไปนะคะ จะเจอซอมบี้แล้วเหรอเนี่ย เขาบอกว่าถ้าซอมบี้มาใกล้ๆเนี่ย หรือศัตรูมาใกล้ๆเนี่ย เราสามารถใช้ปังตอเนี่ยสับได้ เฮ้ย อุ้ยเลือดไหล เลือดไหล แย่แล้ว นี่ จัดการซอมบี้ได้แล้ว แต่ตอนนี้สิ ดูเหมือนว่า เลือดเราจะไหลไม่หยุดเลย ทำไงดีล่ะเนี่ย บริเวณนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะคะ เฮ้ย เจอรถพยาบาล น่าจะมีแบบว่า อุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้เราขอเข้าไปดูหน่อยละกันนะ เปิดเข้ามาแล้ว เจอกับผ้าพันแผล ถ้าเราจะ เก็บอุปกรณ์นะคะ เขาจะมีนี่แพดให้กดปุ่มรูปมือเพื่อเก็บ ปึ๊บ หลังจากนั้นผ้าพันแผลก็จะเข้ามาในกระเป๋าเรา ใช้กันก่อนเลยก็แล้วกัน เลือดจะได้หยุดไหล ปฐมพยาบาลเบื้องต้น ได้แล้ว ตอนนี้เลือดหยุดไหลแล้ว จากแผลที่โดนซอมบี้กัดเมื่อกี้ แต่ดูเหมือนว่าค่าพลังอาหารเราจะลดลงไปเรื่อยๆเลยนะคะ จะลดอีกแล้ว แล้วก็เจอซอมบี้ด้วย จัดการซอมบี้ก่อนก็แล้วกัน เพื่อชีวิตรอด โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่นะ สับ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  นี่ เจอรถอีกแล้ว ขอเปิดกระโปรงรถสักหน่อย เจอกับ อะไรเนี่ย ขยะ ได้ขยะมา1ชิ้น ก็ยังจะเก็บอีกนะ เอาน่ะ เผื่อจะมีประโยชน์ในอนาคต อันนี้ยังอยู่ในช่วงตูโตเรียลอยู่นะคะ เป็นการฝึกสอนการเล่น โอ้ เจอกองทัพข้างหน้าล่ะ เยอะแยะเลยอะ กองทัพซอมบี้ ตอนนี้เขาบอกว่าถ้าเราเสียงดังเนี่ย มันก็จะทำให้พวกซอมบี้นั้นรู้ตัว ก็จะมีปุ่มนะคะ ย่อตัว แล้วก็เดิน จะทำให้ซอมบี้เนี่ยมันไม่เห็นเรา <laughs> ไม่เห็นอะไรล่ะ มาแล้ว เสียงโหกเลย มันก็ทำให้แบบว่า ไม่ เหมือนกับ เดินแบบเสียงเงียบๆ ย่องๆ อะไรอย่างเงี้ย ย่องๆ ย่องๆ ข้างหน้านั้นมีทุ่งหญ้า เขาบอกว่าถ้าเข้าไปในทุ่งหญ้าเนี่ย ศัตรูจะมองไม่เห็นเรา มันเป็นการพรางตัวนั่นเอง ไม่เห็นอะไรล่ะ นั่นเห็นอีกแล้ว แต่โชคดีนะ เจ้าพวกนั้นมันอยู่ในรั้ว เข้าไปท้าทายสักหน่อย <laughs> ไปดีกว่า <laughs> โอเค ไปลุยกันต่อ ข้างหน้ามีเต็นท์ล่ะ แต่เขาไม่ได้ให้เราเข้าเต็นท์ เขาจะให้เราไปดูในบ้าน โอเค ไปดูซิว่า จะมีอะไรอยู่ข้างในแล้วจะมีใครให้เราช่วยเหลือ หรือช่วยเราได้บ้างหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า ดูเหมือนไม่ใช่ว่าเราจะไปช่วยเขา เขาจะช่วยเราได้หรือเปล่า จัดการซอมบี้ได้อีกหนึ่งตัว เข้าไปในบ้านแล้ว เอ้ย นี่มีของในบ้านด้วยล่ะ แอปเปิ้ล เก็บมาแล้ว แล้วมีบันไดด้วย ขึ้นได้ไหม ขึ้นไม่ได้ บ้านมี2ชั้นแต่ขึ้นไม่ได้ ตู้โต๊ะโซฟา เอา ไม่เป็นไร ออกไปละ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะคะ มีบ้านอีกหนึ่งหลังข้างหน้านั่น เข้าไปดูสักหน่อย ไม่มีอะไรหรอ โอ้มีเศษวัสดุอะไรสักอย่าง ตู้เย็นก็เปิดไม่ได้ ไปเก็บไป ไปลุยกันต่อ มีรถ เปิดกระโปรงรถ ปึ๊บ อุ๊ย ได้ .99 แอมโม ลูกกระสุน แล้วก็ได้ปืนด้วย ได้ลูกกระสุนด้วย เยี่ยมไปเลย มีอาวุธใหม่แล้วตอนนี้ เขาบอกว่าถ้าเราจะใช้ปืนเนี่ย เราต้องคอยกดปุ่มรีโหลดกระสุนด้วย เรียบร้อย ติดตั้งกระสุนปืนเรียบร้อย แล้วก็ คราวนี้เราก็จะใช้อาวุธปืนได้แล้วนะคะ ของข้างหน้า เอาไม่ใช่ของเป็นรูปภาพเฉยๆ นี่ไง เบอร์ นี่คืออะไร ต้นไม้ใช่ไหม ข้างหน้า อะไรเนี่ย โอ้มีรถถัง แล้วก็ทหารศพเกลื่อนกลาดเลยนะคะ เดินไปต่อดีกว่า เปิด โอ้ ระยะปืนเนี่ย เขามีแนะนำนะว่า ถ้าเราเข้าไปใกล้เนี่ย การเล็งของเราเนี่ย ก็จะแม่นยำมากยิ่งขึ้น แน่นอนอยู่แล้ว แล้วนอกจากนั้นอ่ะ ก็จะสามารถ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อะไรนะ headshot ได้เมื่อกี้นี้ มันเป็นเหมือนกับ critical ของ game นี้นั่นเอง โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย กระสุนหมด reload แป๊บ มีรถถังด้วย เราขับรถถังไปลุยต่อเลยได้ไหมเนี่ย ไม่ได้สินะ ได้ก็ไม่เอา ไปลุยกันต่อ อุ๊ย ตอนนี้ก็ยังเจอกับแบบว่า บริเวณนี้มันเหมือนกับเป็น ด่านของกองทัพอะไรสักอย่างนะ เรียบร้อยแล้ว นี่ก็จบโหมด tutorial ของเกมนี้เรียบร้อยนะคะ บริเวณสีเขียวเนี่ยจะเป็นทางออกของแต่ละแมปนั่นเอง เขาบอกให้เรามาแล้วก็กดปุ่มรูปประตูแล้วก็จะออกไปได้ เรียบร้อย เกมนี้จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วหลังจากนี้นะคะ เราก็จะได้ไปยังฐานทัพของเราแล้ว โอ้ ฐานทัพของเราก็อยู่ตรงบริเวณเฮลิคอปเตอร์ที่ตกนั่นเองนะ ตอนนี้ ก็จะเป็นการเริ่มต้นการสร้างฐานของเรา เริ่มต้นเลยเราจะต้องไป นี่ก่อน เปิดเจ้าเครื่องปั่นไฟก่อน โดยที่กดที่เครื่องนี้ แล้วก็กดปุ่มรูปบ้านแล้วมีรูปค้อนนะคะ จะเป็นการสร้าง จะมีระยะเวลาถอยหลังด้วย ตอนนี้เขาให้เราเร่ง ในการสร้างในการอัปเกรดได้ฟรีในตอนต้น ร้อย โอ้ มันจะใช้เวลานี่เองนะในการสร้างหรืออัปเกรดอะไรสักอย่าง มีฟาร์มด้วย สามารถทำฟาร์มได้ ในการสร้างหรือการอัปเกรดนะคะ ก็จะต้องไปตามหาวัสดุในการอัปเกรด ก็คืออันนี้ก็คือแผ่นไม้ แล้วก็ใช้ระยะเวลาขั้นต้นของฟาร์มเนี่ย 10 วินาที และจะใช้ค่าพลังงานด้วยนั่นเอง สร้างเลย แล้วก็เร่งไป เสร็จแล้วฟาร์ม จากนี้เราก็จะสามารถผลิตอาหารได้เรื่อยๆแล้ว การผลิตอาหารที่ได้มาเนี่ยก็จะกลับมาเป็นค่าพลังงานของเรานั่นเองนะคะ นี่ ค่าพลังงานก็จะเพิ่มมากยิ่งขึ้น หลังจากนี้เขาจะอธิบายนะถึงเกี่ยวกับพวก resource ต่างๆ การเก็บสะสมค่าพวกแถบข้างบนเนี่ยว่ามันเป็นอะไรกันบ้างนะคะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นอาหารเป็นค่าพลังงานนั่นเอง อันที่2 material นะคะ ก็จะเป็นวัสดุในการสร้างการอัปเกรด ในการสร้างฐานต่างๆของเราในกองทัพของเรา อันต่อมาเป็นรูปฟันเฟืองนะคะ จะเป็น component อีกอันหนึ่งก็คือเป็นวัสดุสร้างเหมือนกัน แต่ว่าเป็นระดับที่สูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง และอันสุดท้าย fuel อันนี้เอาไว้เร่งเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างนะ ไม่ว่าจะไปลุยด่าน แบบว่าอัตโนมัติ หรือว่า ในการที่เราจะ เร่งเวลาในการก่อสร้างอัปเกรดต่างๆ เราสามารถใช้ค่าพลังงานตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนมันจะต้องหายากและมีจำกัดแน่ๆเลย ไปดูกันดีกว่าว่าเราจะหา resource ได้ที่ไหนนะคะ กดไปที่แผนที่ก็จะเป็นนี่เลยจุดต่างๆนะที่เราจะต้องออกไปสำรวจนะคะ เอาให้ดูเบื้องต้นเลยนี่ รูปบ้านก็จะเป็นฐานของเรานะคะ แล้วก็แหล่งต่อไปที่เราจะได้ไปลุยกัน เป็นที่ที่ดีในการหาพวกวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ เราลองเข้าไปลุยกันเลยดีกว่า จะเป็นป่าใกล้ๆฐานของเรานั่นเอง อ๋อ ฐานพวกนี้นะ เราจะสามารถเข้าไป ตีเข้าไปลุยเองก็ได้ หรือว่าจะกดออโต้เลยก็ได้นะคะ คือจะเสร็จเรียบร้อยเลย เดี๋ยวลองเข้าไปลุยกันเองก่อนดีกว่านะ ว่าข้างใน ป่าเนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะคะ แต่เขาบอกว่าให้ระวังวูฟด้วย ให้ระวังหมาป่าด้วย โอเค แล้วก็ถ้าเรามีอุปกรณ์อะไรนะคะ อย่างเช่นผ้าพันแผล หรือว่า อาวุธต่างๆ ชุดเกราะต่างๆเนี่ย เราก็สามารถเอาใส่เข้ามาในตัว Survivor ของเราได้ ปึ๊บ ออกมาแล้ว ลุยป่าแรกกัน แผนที่เล็กจริงๆเลย เรียบร้อย ดูแผนที่กว้างๆสักนิดนึงสิ โอ้โห อันนี้เป็นหน้าจอที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็สามารถสำรวจบริเวณได้อีกเยอะแยะมากเลย ไป ลองไปดูกัน จะมีอะไรให้เราเก็บบ้างไหมนาย วัตถุประสงค์ที่เรามาลุยนี่ก็คือหา ทรัพยากรอย่างเดียวเลยนะที่นี่ ได้เห็ดมา อันนี้เป็นกองไม้เฉยๆเก็บแบบไม่ได้ มาไปลุยกันต่อ ยังไม่เจออะไรอะไรม่วงๆเนี่ย สิ โอ้บลูเบอร์รี่ เป็นพุ่มบลูเบอร์รี่อยู่ตรงนี้ อุ้ยแทบจะมองไม่เห็นนะ ถ้าเราไม่เห็นสีม่วงเมื่อกี้นี้ ตัดต้นไม้ได้ไหม ได้ หากันต่อ game นี้เขาจะออกเงียบๆนิดนึงนะคะ เราจะได้ยินแค่ เสียงเดิน เสียงจากป่า เสียงซอมบี้ เสียงการต่อสู้อะไรแค่นั้นเอง มันจะไม่มีเพลงประกอบ อันเพลงประกอบที่เราใส่มานี่เป็นแบบว่า ให้แบบเป็นคลอคลอนะ จะได้ดูแบบไม่น่าเบื่อ เฮ้ย มีหลุม เอ้ย ไม่ใช่หลุม <laughs> หมาป่า ที่เขาบอกให้ระวังกันไง นี่เปลี่ยนอาวุธ เรามีปืนอยู่ โอ๊ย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  ค้างไปนิดนึง เอ้ย นี่ โอ้ย กระสุนหมด รีโหลด โอ้ย หมด กระสุนหมดแล้วด้วย เราต้องเปลี่ยนอาวุธมาใช้มีดแล้ว อุ้ย เยอะ เยอะ หมาเพียบเลย เลือดไหล โอ้ยโอ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ย รอด รอด เอาไม่รอด ตาย เอ้ย ไม่ตายอ่ะ ตายแล้วก็กลับมาที่ฐานนะคะ <laughs> ชีวิตมันเศร้า ทำไมหมาเยอะขนาดนี้ โอเค กลับมาที่ฐาน โอ้ นี่มีบอกรายละเอียดของตัวละครนะคะ เราจะสามารถเข้ามาฟื้นฟูเลือดได้ที่นี่ และก็จะมีที่เพิ่มเลือดของ Survivor น่ะ ให้มันเร็วขึ้นเนี่ย ก็คือโรงพยาบาลนั่นเอง ตอนนี้เราสามารถสร้างโรงพยาบาลได้แล้ว ดูซิว่าโรงพยาบาลของเราจะใหญ่แค่ไหน โอ้ ในการสร้างเริ่มต้นเนี่ย ไม่ต้องหาของเยอะ ยังเป็นแบบว่าง่ายๆอยู่แต่น่าจะหาของในการอัปเกรดเยอะอยู่นะคะ ก็มาดูรายละเอียด หน้าจอของตัวละครกันเนาะ ตอนนี้เรามีบ้านเพิ่มมาแล้ว เป็นที่พัก เขาบอกว่าให้เราหมั่นมาคอยดูนี่ด้วยระดับเลเวลการติดเชื้อของตัวละครเราด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นซอมบี้ไปอย่างนั้นเหรอ นี่ แล้วก็มีนี่ด้วยนะคะ เขาจะมีอุปกรณ์ป้องกันเกี่ยวกับการติดเชื้อต่างๆด้วย ซึ่งเราน่าจะต้องสร้างหรือไปหามานะคะ แล้วก็จะมีเต็นท์ปฐมพยาบาลเกี่ยวกับนี่ด้วยอะ เกี่ยวกับพวกเชื้อโรค และอีกที่หนึ่งนะคะที่เราจะต้องมาอัปเกรด ต้องมาสร้างนั่นก็คือ Watch Tower เป็นหอคอยสังเกตการณ์ ก็จะคอยดูแลพวก เกี่ยวกับการเข้าออกของ ฐานของเราอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็มีนี่ด้วย Radio Station โอ้โห มีของหลายๆอย่างมาให้นะคะ แต่ว่าเราจะต้องมาอัปเกรดกันเอาเองล่ะ แล้วก็มี Crafting Building นี่ไง สถานที่เราจะสามารถมา craft อุปกรณ์ต่างๆได้ และตอนนี้ ก็จะมี Pack Fuel ฟรีด้วยนะคะ ในตอนเริ่มต้นได้50หน่วยพลังงาน เป็นน้ำมัน ได้มาแล้ว แล้วก็ โอ้ อ๋อ ไม่ใช่ว่ามี ผู้รอดชีวิตคนเดียวนะ จะมีคนมาเพิ่มเรื่อยๆนะคะ เข้าทีมเรามาเรื่อยๆ นี่เลย คนที่สอง นาเดีย เป็นผู้หญิง งั้นถ้าอย่างนี้ เราก็จะสามารถนี่ได้ ส่งเขาไปหาทรัพยากรที่ต่างๆได้นะคะ ถ้าเราไม่อยากเข้าไปลุยเองเนี่ย ก็กดนี่ไปเลย ออโต้ เขาก็จะเข้าไปสำรวจทรัพยากรให้เรา พอครบ 10 นาทีนะคะ เราก็จะสามารถเรียกตัวเขากลับมาที่เมือง แล้วก็เอาทรัพยากรมาอัปเกรดส่วนต่างๆของฐานเราได้เพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้ พลังงานมาอีก 3 แล้วก็มาสร้าง Crafting Workshop กันดีกว่า นี่เราจะได้มี อุปกรณ์ สร้างอุปกรณ์ได้เพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้มีแค่มีดปังตอเองอะ ลูกกระสุนปืนตอนนี้ก็หมดแล้วด้วย มาอัปเกรดกัน ใช้เวลา 10 นาทีในขั้นต้นเหมือนกันนะคะ ถ้าเราจะเร่งเราก็กดได้ เรายังมีพลังงานอยู่ เรียบร้อย แล้วก็นี่มีควอรันทีน ที่กักตัวนะ เกี่ยวกับพวกการติดเชื้อโรคต่างๆ สามารถมาสร้างได้ แต่ตอนนี้เรายังไม่มีทรัพยากรนะ ต้องใช้ไม้ 10 ชิ้นนะคะ แล้วก็ต้องสร้างทุกอันแหละ แล้วก็มาอัปเกรดนะ ฐานของเราแล้วก็ตัวละครของเรานะคะ ก็จะมีเหมือนกับว่าของที่จะมาทำให้ตัวของเราเนี่ยแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น แล้วออกไปสำรวจที่ต่างๆได้มากยิ่งขึ้น ส่วนแผนที่เนี่ย สามารถเปิดเพิ่มเติมไปได้เรื่อยๆนะคะ ถ้าเราอัปเกรด Watch Tower ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แผนที่เราก็จะเปิดเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะ ตอนนี้เราหาของมาอัปเกรดนี่แล้ว Watch Tower แล้วนะคะ เป็นเลเวล1 เราก็จะสามารถเปิดแผนที่ได้อีกส่วนหนึ่ง ถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆนี่เห็นไหม เขาก็จะเปิดขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ส่งนาเดียเข้าไปสำรวจบริเวณตรงนี้แล้วด้วย ดูซิว่าจะได้ทรัพยากรอะไรมาบ้าง โอ้โหย ได้ลูกกระสุนปืน แผ่นไม้แล้วก็ พวก วัตถุดิบทำอาหารต่างๆนะคะ แล้วก็ได้ รั่ว ได้อาวุธมาด้วยนะ แล้วก็ได้พวกสายไฟอุปกรณ์ต่างๆมานะคะ โอเค กลับฐานมาเลย เราก็จะได้ของเหล่านี้ ไปดูกันซิว่าเราอัปเกรดอะไรได้อีกบ้าง ตอนนี้เราก็จะมาซ่อมสร้างนี่ได้ Repair Station เผื่อมีอะไรพัง ส่วนที่สำคัญ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะต้องส่ง นี่เลย ผู้รอดชีวิตของเรานะคะ ไปสำรวจที่ต่างๆ จะได้ ทรัพยากร มาอัปเกรดฐานกันต่อไป ถ้าใครชอบ game แนวนี้นะคะ แต่ว่าบริหารฐานทัพ หรือว่าถ้าเราไม่อยากกดแบบว่าส่งเขาไปออโต้อย่างเงี้ยนะ ก็สามารถ เข้าไปตะลุยในด่านเองได้นะคะ จะเล่นได้เป็น2แนว เข้าไปสำรวจต่างๆ อะไรอย่างนี้ ถ้าชอบ game นี้นะคะ ก็ไปดาวน์โหลดกันมาเล่นกันได้นะคะ เราทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด game นี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้ แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้ด้วยก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel เรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย